อาโยก็ขอสวัสดีชาวเว็บไซต์ทุกคนทุกท่านอยู่ด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะเราเนี่ยมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox เองนะคะจากในอนิเมะที่ค่อนข้างเก่ากึกอยู่นะทุกคนถ้าใครไม่เคยดูเรื่องนี้นะคะแต่ว่าถ้าใครเคยดูก็น่าจะรู้จักแล้วก็อาจจะมีหลายคนเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบอนิเมะเรื่องนี้นั่นก็คือตัวอนิเมะที่มีชื่อว่า Fairy Tail นะคะซึ่งแบบนี้เขามีชื่อว่า Magic Era นั่นเองเนาะในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะทุกคน
อะฮะ
ใช่แล้วค่ะก็คือมาอยู่กันในทาง map ที่มาจากอนิเมะเรื่อง Fairy Tail กัน ซึ่ง map ที่มาจากอนิเมะเรื่องนี้นะค่อนข้างมีน้อยนะ ค่อนข้างเห็นน้อยเลยด้วยซ้ำนะทุกคนแต่ว่าในตอนนี้เราไปเจอเจ้าตัว map นี้มานะคะ แถมเพิ่งเปิดตัวได้เมื่อไม่นานมานี้เองด้วยเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการสอนเล่นวิธีการเล่น และพามาดูระบบต่างๆของทาง map Magic Era นะคะว่ามันจะสนุกหรือเปล่านั่นเองอ่ะแต่ว่าก่อนจะเข้าไปชมกันก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด sub แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ส่วนลิงก์ Discord ใครที่อยากจะเข้ามาจอยอยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะทุกคนเออโอเคก็มาเดี๋ยวเราทำการลองเข้าไปเริ่มเล่นเลยละกันนะคะทุกคน อันนี้คือแบบลองดูซิว่าเป็นยังไง มีให้เลือกสล็อตหนึ่งแฮะ เออ ถ้าจะสร้างสล็อตต่อไป 150 Robux นะคะ เรามีแค่สล็อตเดียวถ้าจะเป็นผู้เล่นสายฟรี โอเค นี่คือหน้าตาปกของเขาจะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นรูป เออ ตัวละครชื่ออะไรอะนัตสึปะทัตสึหรือนัตสึเนี่ยแหละจำไม่ได้นะคะ ตัวใช้พลังไฟมังกร นี่มาแล้วค่ะทุกคนมาพร้อมกับความ lag ซะด้วย เมื่อกี้เหมือนจะเป็นเหมือนระบบ test อยู่หรือว่ายังอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่นะคะ มันก็เหมือนจะมี lag ๆหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน มีระบบ AFK นะคะ เครดิตลับผู้สร้างต้องชื่นชมพวกเขานะทุกคนที่สร้างแบบนี้ขึ้นมาให้พวกเราได้เล่นกัน Reroll Element นะคะ ในส่วนของแบบนี้จะมีการสุ่มคล้ายๆกับตัวพลังเนาะในเรื่องเลย ก็จะมีตามนี้เลยนะคะทุกคน นี่พลังสูงสุดที่หายากเหมือนจะเป็นabnormal นะคะ 0.1%นะคะ เพราะว่ามันมีคลาสอีก 2 อันที่มันไม่สามารถรับได้หรือ unobtainable นั่นเอง ถ้าเป็นคลาสเริ่มต้นก็จะมีเป็นพวกนี้เนาะ พลังแห่งความเร็ว พลังน้ำอะไรอย่างนี้ เป็นพวก uncommon ก็คือพวกพลังดินเนาะ แล้วก็ไฟอะไรอย่างนี้นะทุกคน สีแดง legendary 1%จะมีพลังของ King's Flame คนเดียวนะคะ แล้วก็มีที่เข้า 0.5%จะเป็น Freud Sight นะคะ เออ โอ้โห อ่านยากเหมือนกันแฮะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเป็น abnormal 0.1%แต่ว่าค่อนข้างมีให้เยอะนะคะ ให้สุ่มได้เยอะก็คือจะมีตามนี้เลยเนาะ มาเดี๋ยวเราจะมาทำการดูในส่วนของ info ข้อมูลนะคะว่าเปอร์เซ็นต์ rate ของแต่ละตัวพลังเนี่ยประมาณเท่าไหร่ อย่างเช่นถ้า common นะคะประมาณ 55%เนาะ uncommon 35% rare 8%นะคะ legendary 1%แล้วก็ mythical 0.5%นะคะ แล้วก็ลำดับสุดท้ายที่หาได้เท่านั้นนะคะจะเป็น abnormal 0.1%ถ้าเป็นคลาสอีกอันหนึ่งเนี่ยสีดำเนี่ยจะเป็น unobtainable หรือว่าไม่สามารถรับได้แล้วนะคะใน 0%นั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็ในส่วนของการสุ่มจะมีให้สุ่มตามแบบนี้มี spin ให้สุ่มอยู่ประมาณ 10 ครั้ง พร้อมกับมีในส่วนของการันตีด้วยนะเห็นไหม pity 0เนาะในตอนนี้ก็คือสามารถ skip spin ได้ด้วย อันนี้คือต้องใช้ Robux ใช่ไหมน่าจะใช่ Magic Storage มีให้เก็บด้วยใช่ไหมเอ่ย Game Pass อ่ะเราต้องมี Game Pass ก่อนเนาะ โอ้โห1,100นะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มเล่นๆดูละกันนะดูซิว่าจะได้เป็นพลังอะไร ถ้าได้ abnormal 0.1%นี่คือจะดีใจมาก Healing นะคะ เปิดมาก็ common 55%เลยนะทุกคน ดูซิว่าแบบนี้จะเกลือหรือเปล่าในการสุ่มเนี่ยจะบวกค่า อีกแล้วเหรอ พลังอันเดิมเลยนะทุกคน คือในกรณีของการสุ่มครั้งหนึ่งเนี่ยจะได้ค่า pity มาหนึ่ง อุ้ยพลังไฟแฮะ uncommon 35%เราขอเป็น rare ก็ได้นะ ไม่เอาหรอกพลังที่ common uncommon เนี่ย เออไงพลังแห่งพิษ rare 8%นะทุกคน เฮ้ย มันดีไหม ระดับ rare 8%เลยนะทุกคน ลองดูลองดูแล้วกันนะคะ finish อ่ะพลังนี้ไปลองเล่นก่อน แล้วก็เข้าไปเริ่มเล่นตัวเกมจริงกันเลยดีกว่า อ๋อ นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือเพิ่งเห็นนะคะว่าตอนนี้เราสามารถมีระบบการสุ่มตัวละครได้อีกด้วยนะคะจากในเรื่องFairy Tail เออ ก็ตรงทางด้านฝั่งที่มันมีเปอร์เซ็นต์บอกเนี่ยจะมี 70% common นะคะ จะได้ตัวละครที่เป็นตัวละครหลักนะคะ คุณผู้ชมซะส่วนใหญ่อย่างเช่นนัตสุคอนเซนอะไรอย่างนี้นัตสึเนะนัตสึเนะโมบุมาสุนะคะ เอาจริงๆคือจำตัวละครตัวนี้ไม่ได้นะคะทุกคน แล้วก็ระดับ rare ก็จะมีอยู่ 2 ตัว แล้วก็ Legendary เนี่ยมันจะมี 3 คนนะคะ มีฟูบัสเตอร์สกาเลตแล้วก็แดคเนลนั่นเอง เราก็มีเป็นเลือกเพศชายเพศหญิง เราเลือกเป็นเพศหญิงเนาะ แล้วก็ใช้ in your desired name เป็นชื่อช่องเราเลยละกันนะคะ อันนี้ โอเค ลองดูซิ Are you sure แน่นอนฮะ Zen born into the Zen family เราเป็นมนุษย์ เซนเหรอ เซนคือใครอะเซนหัวฟ้าเหรอ ตัวละครที่มันชื่ออะไรนะ ใช่ตัวละครที่เป็นผู้ชายปะคะคุณผู้ชมที่เป็นแฟนกับเอลซ่า อันนี้จำไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แต่ถ้าผมฟ้าก็คือพอนึกออกอยู่แค่ตัวเดียวในเรื่องเนาะ มา อันนี้คือเข้ามาในตัวเกมครั้งแรกนะคะ ตรงนี้เนี่ย guideline นะตรงทางด้านฝั่งขวามือบนจะมีระดับ rank ด้วยซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราเป็นระดับ rank อะไรเอ่ย เป็น E class นะคะทุกคน โอ้โห เป็น F class ด้วยซ้ำค่ะเพิ่งเห็นบนสุดเลย F class แต่เราไปลองดูซิระบบเกมมีอะไรบ้าง โอ้โห map เขาก็ออกมาดูดีเหมือนกันแฮะ จะมีตรงทางด้านล่างก่อนเลยนะ จะมีเป็นเลเวลเนาะ ชื่อนามสกุลเราที่เราได้มาจากการสุ่มตัวระบบ class Jewels คือเพชรนะคะ HP คือหลอดสีเขียว MP คือหลอดสีฟ้านะทุกคน แล้วก็นอกจากนั้นนะยังมี 2 อันให้เราโจมตีอยู่ก็จะมีเป็นการ combat หรือว่าโจมตีนั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็ตัว R จะเป็นการ evade นะคะ เป็น skill เนาะ แล้วก็ตัว 2 เป็นเนื้อ ซึ่งเมื่อเรากินคิดว่าน่าจะฮิวเลือดให้กับเรานะคะทุกคนคิดว่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skill คร่าวๆ มีการสร้าง squad ด้วยนะคะตรงทางด้านล่างขวามือ มันจะมีให้เชิญผู้เล่นนะคะเตะผู้เล่นหรือว่าเชิญเข้ามาในนี้ได้นะทุกคนดูสมาชิกได้ ซึ่งเราออกมาดีกว่า กดตัว M เพื่อเป็นการเปิดเมนูขึ้นมานะคะ จะมีให้ทำเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็น stat นะคะทุกคนมี investment point สามารถ โอ้โห มีให้อัพตั้งแต่ค่า strength defense agility mana แล้วก็ magic power หรือว่าพลังเวทนะทุกคน damage 5 นะคะ โอ้โห max health speed โอเค มีให้อันนี้เยอะมากๆจริงๆค่ะทุกคน อันนี้เป็น stat profile นะคะ ก็จะเป็นตัวละครของเราเนาะ เป็นเผ่าอะไร spin มีเท่าไหร่อะไรแบบนี้ แล้วก็ magic ก็คือ poison เป็นพลังที่เราได้ใช่ไหมนี่ไงเราสุ่มได้มาเป็นพลังนี้นะคะทุกคนเป็นพลังแห่งพิษ ซึ่งพลังแต่ละ skill เนี่ยก็คือจะใช้เลเวลแตกต่างกันไปด้วยนะคะ แล้วก็ไกด์นี่คือน่าจะเป็นการอ๋อกิลหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมนี่คือกิลใช่ไหมไม่ใช่ไกด์น่าจะเป็นกิลมากกว่านะทุกคนเชิญผู้เล่นเข้ามาได้ แล้วก็ game pass ต่างๆ มีให้ซื้อเยอะมากๆค่ะทุกคน อะไรวะเนี่ยหน่วย10ร้อย500,000 Robux นะคะสำหรับคูณ2เลเวล EXP Oh my god ก็ setting มีปรับตามนี้เลยขออนุญาตนะคะ ปรับ low graphic ก่อนเลยนะทุกคน ถ้าใครคอมแรงๆเนี่ยอย่าไม่ต้องปรับตามเราก็ได้นะคะ Music อ่ะปิดไปก่อนละกันนี่โอ้โห มีให้ปรับเยอะนะคะ มีที่ให้ใส่โค้ดด้วยอะไรแบบนี้นะคะ โอเค อันนี้เป็นระบบเมนูเริ่มต้น แล้วก็ในส่วนของปุ่มอื่นๆ ก็มีเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยมาทำการอธิบายกันก่อน ในส่วนของปุ่มนะคะ ถ้าเรากด WASD เนี่ยจะเป็นการเคลื่อนที่นะคะ อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันทุกคนอยู่แล้ว ปุ่มตัว Q จะเป็นการกลิ้งหรือว่าการ dash นั่นเองนะคะทุกคน นี่กลิ้ง dash แบบนี้ WASD ตามด้วย Q เนี่ยก็จะเป็นการเคลื่อนที่ไปตามทิศทางที่กำหนดโดยการ dash ไป แล้วก็ตัว F เนี่ยจะเป็นการป้องกันนะคะทุกคน อันนี้น่าจะต้องไปอยู่ในระบบหมวดต่อสู้ก่อน แล้วก็ skill R เป็น evasive นะคะ นี่แบบนี้เลยอ่ะแล้วก็ตรงนี้เหมือนจะมี helper นะคะ คือ is Katoshi Full Buster นะคะทุกคน เดี๋ยวลองดูซิ เฮ้ยสวัสดีฉันคือผู้ช่วยนะคะ คาโตชิต้องการทิปหรือเปล่าแน่นอนฮะ มาลองดูอธิบายหน่อยซิว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของการที่จะเริ่ม quest ได้นะคะที่ Magnolia เนี่ย until you are E class I will give you some jewels to start you off คือเราจะต้องมีระบบ คือเราต้องเป็น E class ก่อน อันนี้คือเรายังอยู่ใน F class ใช่ไหมทำไมมันเดินย่องๆแบบนี้ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันฮะนี่คือ control แล้วก็ W สองครั้งจะเป็นการวิ่งนะคะทุกคน โอเค ส่วนร้านค้าตรงนี้คืออะไรเอ่ย มีร้านค้านะทุกคน Demon Sen นั่นเองเมื่อเราได้ทำการกดคุยกับไอ้ Demon Sen นะทุกคนก็จะมีให้ขายอยู่ 2 อย่างก็คือทำการขาย collectibles แล้วก็ primary weapon นะ ซึ่งในตอนนี้เรายังไม่มีอะไรขายเนาะ นี่ก็คือสามารถเลือกได้นะ โอ้โห แล้วก็คือมีระบบการขายของด้วย เอาเรื่องจริงๆนะเนี่ย อันนี้เป็นอย่าบอกนะว่าเป็นที่ระบบแต่งตัว นี่ไง มีเสื้อผ้าให้ขายด้วย Purchase Starter 0 อันนี้ใช้เงิน 2,000 นะคะ อันนี้ใช้เงินพันเดียว Black Toga นะคะโอ้ยมีแต่งตัวด้วยนะเนี่ย โอ้โห map เขาเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน อุ้ยฝั่งนู้นเหมือนมี NPC ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปคุยดูละกัน ตรงนี้มันเป็นชื่อขึ้นมาเนี่ย มันน่าจะเป็น map เนาะ คิดว่ามี Quest Giver ต้องมาคุยกับตัวที่มันมีเครื่องหมายตกใจแบบนี้นะคะสำหรับ F class ด้วยก็ต้องดู class นะคะว่า class ไหน เอ้ยบัดดี เออฮะ Fancy catching some vermin แน่นอน มันคือตัวอะไรอะได้เลย no worries มาลองดูซิ มี quest นะคะทุกคนรับแล้วก็คืออุ้ยมีตะกร้าเลยอะมันให้เราจับอะไรวะ ลองดูซิ มันคือดวงวิญญาณเหรอนี่ปะไม่ใช่ ตัวนี้ มันคือตัวนี้ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อไม่ใช่นี่หรือเปล่า ตัวนี้ตัว ใครมันตีเรา นี่ตัวนี้ค่ะทุกคนใช่ไหมไม่ใช่ อย่าบอกนะว่าอีตัวกระทิงตัวนี้ โอ้ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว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 มานี่ดิ แกทำอะไรหือทำอะไร เรามีโอ้อย่าอย่าตี นี่หลบหลีก skill ต่อยทองอะนี่ฮะ อันนี้คือเรารู้แล้ว คือเราต้องมาจับกระรอกตรงนี้ ส่วนอีตัวเมื่อกี้เนี่ย มันไม่ใช่กระรอกนะคะ แต่มันเป็นตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้ที่เราตอนแรกคิดว่าเป็นกระรอก โอ้โห ก็ในส่วนของ quest พอเราจับกระรอกได้แล้วใช่ไหมคะทุกคน ก็คือต้องมาส่งกับลูกค้า ซึ่งคิดว่าคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นลูกค้านะคะตัวแดงๆ ใช่ไหมลองกดคลิก เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ combat ก่อน กดนี่ไง กดคุยกับคนนี้ใช่ไหม Have you got anything for me แน่นอน Thank you so much no worries อันนี้คือ อย่าบอกนะว่า เอ๊ะทำไมมันมีเนื้ออยู่ข้างๆอะ แล้ว อันนั้นมันคือเลือดอะไรอะ นี่นายทำอะไรกับกระรอกทั้งสองตัวนั้นนะอย่าบอกนะว่า เนื้อที่พวกเรากินกันไปอ่ะไม่จริงใช่ไหมกระรอกทั้งสองตัวมันกลายเป็นเนื้อโนชาไปแล้วทุกคน ฝั่งนู้นน้องก็จะมีเป็นตัว NPC อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะสำหรับ F class เหมือนกัน คือ quest นี้น่ะจะ ตีเราทำไมเราไม่มาดิมาดิว้ามาดิแน่แน่ตัว R evasive เราไม่ยอมแพ้หรอกเว้ยตีเราทำไมฮะไอหัวชมพู ตีเราทำไมไม่เข้าใจ นี่ไงอุ้ยมัน dodge ได้ด้วยอะหลบก่อนและไม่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 มาดีมาดีหน้ามืดแล้วนะหน้ามืดแล้วนะนี่ไงโดนไปดีเออ นี่นี่นี่ตายไปซัดสิวะนี่ ตีเราไหมก่อนเราไม่ยอมหรอกนะเว้ยมา Poison พลังแห่งพิษเชียวนะ นี่ไงเขาเรียกว่าการหลีกโว้ยเรียบร้อยทำอะไรคะโอ้โหจะเป็นในส่วนของระบบคร่าวๆนะสำหรับวิธีการเล่นของเขานะคะ ก็มีอะไรให้ทำเยอะจริงๆ อันนั้นคืออะไรอะเหมือนเห็นมีอะไรขายหรือเปล่า ลองไปดูซิมี dummy ให้เราทดสอบอยู่นะคะ อันนี้เป็นมีพวกเหรียญด้วยค่ะ อันนี้ไม่ชัวร์นะคะว่าเหรียญพวกนี้เอาไว้ทำอะไรได้ เออโอเคโอเค อันนี้ก็เป็นในส่วนของวิธีการเล่นนะคะ สามารถสู้ PVP กับผู้เล่นคนอื่นได้อย่างเช่นเห็นเมื่อกี้เลยนะทุกคน เออใครจะไปยอมกันล่ะจริงไหมแล้วก็จะมีอันนี้คืออะไรอะกด อุ้ย Magic Book พลังเวทอู้ you have level up your elements to level 3อุ้ยมันมีของตามทางด้วยค่ะทุกคนอ๋อหนังสือสีเขียวนี่คือมันเป็นตัวอัพพลังให้กับเรานะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นตอนนี้คือเราเลเวล4แล้วใช่ไหมลองดูซิ Magic Magic Level 4เออโอเค อ๋อ มีหนังสือด้วยแสดงว่าหนังสือเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะคะ ถ้าใครมีพลังเวทเนาะส่วนวิธีการเล่นเอาไว้คร่าวๆประมาณนี้กันก่อนนะคะ ทุกคนก็มีระบบ quest ระบบฟาร์ม ระบบแต่งตัวนะคะ ทุกคนหรือก็มีตามหาไอเทมต่างๆ หรือไม่ก็ทำการสุ่มหาพลังเวทก็ได้นะสำหรับใครที่อยากมีพลังเวทเท่ๆนะคะจากในเรื่อง Fairy Tail ก็สามารถมาลองเล่นกันได้ละกัน ส่วนคลิปนี้ถ้าข้อมูลไหนผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยถ้าพลาดยังไงไปละกันนะคะ ถ้าใครมีหรือว่าอยากจะให้เรามาลองเล่นแบบนี้อีกก็ลองพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยส่วนคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันนะคะ เอาไว้เจอกันในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม